สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ เย่ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สิบแปดนะคะ อี พี ที่สิบแปดนะคะก็จะมาทำนะคะดอกกุหลาบจากเปลือกของลูกพลับนะคะ อ่าซึ่งจะทำ ง่ายๆนะคะสไตล์นะคะช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะก็จะมี ลูกพลับนะคะ อ่าลูกพลับที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็แม็กนะคะตัวแม็ก และก็ คัตเตอร์นะคะจะใช้คัตเตอร์หรือจะใช้มีดก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีทำนะคะก็คือ แกะนะคะ แกะขั้วตรงนี้ของลูกพลับออกก่อนนะคะ เมื่อแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปอกนะคะปอกเปลือกของลูกพลับเพื่อที่จะมาทำเป็นดอกกุหลาบนะคะ วิธีทำก็คือ ใช้มีดนะคะ ในการปอกเปลือกของ ลูกพลับนะคะ ปอกไปเรื่อยๆอย่าให้หนาเกินนะคะถ้าหนามันจะ เวลาม้วนเป็นดอกกุหลาบมันจะม้วนไม่ได้นะคะ เริ่มได้แล้ว ปอกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดหนึ่งลูกนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้เป็นการทำง่ายๆนะคะสไตล์ครูเล็กนะคะจากช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ เมื่อปลอกเสร็จนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นนะคะ ประมาณนี้นี่ก็คือเปลือกของลูกพลับนะคะ ซึ่งเราจะพามาทำดอกกุหลาบกันนะคะ วิธีทำก็คือม้วนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนเข้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะเวลาม้วน เป็นดอกกุหลาบหรือยังคะ เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว ม้วนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ จะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชวบชวบนี่ อาจะเป็นดอกกุหลาบนะคะที่ทำจาก ลูกพลับนะคะ เปลือกของลูกพลับนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ใช้แม็กนะคะ ใช้แม็ก เพื่อเอา <laughs> ขอโทษ ใช้แม็กเพื่อที่จะติดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะได้ดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะ จากเปลือกของลูกพลับนะคะ หาง่ายๆนะคะ สไตล์ครูเล็กนะคะ แล้วก็เอามาจัดใส่ในจานกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถทำได้นะคะใช้เปลือกของลูกพลับนะคะมาม้วนนะคะม้วนไปเรื่อยๆนะคะม้วนไปเรื่อยๆก็จะได้นะคะเป็นดอกกุหลาบประมาณนี้นะคะใช้ในการจัดจานได้นะคะ เอาไปจัดจาน ที่เราจะทำอาหารได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะทำได้นะคะและก็ฝากนะคะกดติดตามนะคะช่อง YouTube นะคะ สบายสบายนะคะสไตล์ครูเล็กให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะช่อง YouTube สบายสบายนะคะสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะเนี่ยทำออกมาแล้วผลงานก็จะประมาณนี้นะคะสีแดง ทำง่ายๆค่ะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะเราก็จะมีดอกไม้ที่จะไปจัดจานนะคะจาน ในการทำอาหารของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือทำจากลูกพลับนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ